สวัสดีทุกคนผมอยู่กับผมเคคุณนะผมจะมาเล่น Minecraft ในเซิร์ฟ Hypixel ในมินิเกม ว้า ว้าตก
<laughs> ตกอุ้ยตกใจมากเลยเหรออุ้ย
ตกใจมากเลย โอ้
อันนี้อันนี้เตรียมตั้งสิบปีเนี่ยฮัลโหล
โห โอ้ตกทีตกใจกลัวเลยว่าเงี้ยกลัวเหมือนข้างขาวอะ
What the fuck <laughs> โอเคนะวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเบสบอลกันนะตามที่ทุกคนขอให้อยากเล่นกันนะครับวันนี้นะครับก็จะพิเศษประมาณสองอย่างก็คือหนึ่งนะครับผมก็จะ unnick ผมนะก็คือแบบว่าให้เราเอ้ยให้คนอื่นนะเห็นชื่อยศเราเป็นยูทูบเบอร์นะก็คือดูซิว่าถ้าเราเป็นยศยูทูบเบอร์เนี่ยเราจะโดน target บ่อยหรือเปล่านะครับนะเดี๋ยวเราจะ unnick แล้วนะครับผมโอเค unnick เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับเราก็จะโดน target นะโชคดีนะทุกคนโอเคและอย่างที่สองนะก็คือเราจะเล่นแบบสี่คนนะครับเราอยากลองเล่นแบบสี่คนดูนะก็คือขี้เกียจเล่นสองคนแล้วนะครับดูซิว่าเขาจะให้ของเรายังไงเราจะเอาของทันไหมเนี่ยเอาเราก็ต้องแบกเอาของนี่ว่า
ไป
โอเค มาครับ อันนี้บอยจะไปไหนบอยจะไปตรงกลางใช่ไหม
ไม่เราจะไปลิฟต์ซ้ายลงขวาลงด้านหลังเลย
โอ้โหด่านนี้แบบสวยมากเลยอะเขาบอกว่า yellow มีแอดมินไม่ใช่ไม่ใช่แอดมินใจเย็น <laughs> เอานี่บอยต่อไว้เหรออ๋อยังยังปิดเตียง
ใช่ กูอยู่กูอยู่ฝั่งนู้น
อุ้ยนี่ที่เล่นสี่คนคือแบบมีคนต่อทางแล้วก็ปิดเตียงให้เราก็ยืนแบบเก็บทองชิวๆ
นายแม่งกินแรงเพื่อนว่ะแย่ว่ะ
แน่นอน โอเค
นายแน่นอนแล้ววะนายแน่ภูมิใจกับการที่นายยืนนิ่งๆเนี่ยนายแม่งแย่
แน่นอนโอเคฮะเราแลกดาบหินมาอุ้ยบอยมันมาบอยกลับมาช่วยก่อนบอยมันมา
แน่นอนแน่แน่นอน กำลัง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 
สีสีสีเขียวมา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 โอ้โอ้
กูบับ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 
โอ้ โอ้มันตายมันตายบอยมันมาอีกสองคนบอยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาไม่เดียวไม่ดิ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไงทุกคนจังหวะนี้เขาบุกเร็วมากนะครับ
ตาย
ผมต้องการทองเลขชุดก่อนนะฮะ ชุดก่อเปลี่ยนเป็นอะไรบ้างชุดก่อโซ่อ้ายเหล็กไม่พอ โอเคเปลี่ยนเป็นโซ่ละ โอ้โหเร็วจัดนะฮะ นี่ฮะ target ผมชอบมากเลย
ตายหมดตายหมดตายหมดตายตายหมดตายหมดสีเขียวตายหมด
โอเคดีมากดีมาก
แต่ระวังนะกูกูจะตายเหมือนกันมันกลับมันไปแล้วมันไปแล้วมันมันไปแล้วมันไปแล้ว
เมื่อกี้ตอนที่ อะไม่ก็เหรอ
มันไปแล้วเออมาแล้วมามาหนึ่งมาหนึ่ง
โอ้โห ผมว่าเราต้องแบ่งหน้าที่กันแล้วป่ะ <laughs> เดี๋ยวมานะบอยเดี๋ยวไปเอาเพชรก่อนโอเคฮะเราไปเอาเพชรกันดีกว่า
ไม่ target ไอ้เหี้ยไอ้ผู้ target ว้ายหรอ
ถ้าไม่ไหว
แม่งบังกูเพื่อน
ถ้าไม่ไหวบอกเด้อ
ไม่ไหวบอกเด้อ
จ้า ไม่ <laughs> ไหวบอกเด้อ
เด้อ
ไปแล้วฮะเรามาเอาเพชรนะฮะเพื่อที่จะจับเกรดของนั่นเอง
ที่ที่ที่สีน้ำเงิน
อะไร สีน้ำเงินทำไม ฮะ
ตายมันมีคนบุกมาเสียเงิน
โอเค มาฮะเราได้เพชรมาแล้วได้มาสี่ก้อนบอยคนอื่นเขาเป็นบล็อก Ender อ่ะคนอื่นเขาเป็นบล็อกมังกรกันแล้วของเรายังเป็นไม้อยู่เลย
ทำไม
<laughs> ไม้ขนแกะอยู่เลยอันนี้รออีกสักหนึ่งอันแล้วกันเนาะมันยังเป็น tier หนึ่งอยู่เลยอ่ะเราสามารถเอาให้มัน drop เพิ่มได้หรือเปล่าวะได้ได้นะ
ที่สีเอาสีเขียวดิไปกูดิ
เอาเลยเหรอเดี๋ยวดูฐานมันก่อน
เออกูกูไม่พอใจว่ะ
อ๋อฐานมันเป็นฐานไม้
ระเบิดระเบิดเลยไม่ต้องชิดแล้วมากระเบิดอย่างเดียวเลย
แป๊บนึงเก็บก่อนโอเคเรียบร้อยเรากลับฐานเราดีกว่า บอยอยากอัพอะไรก่อนชุดก่อนหรือดาบผมว่าเอาดาบดีกว่า
ทำไมต้องเอาดาบวะทำไมไม่เอาเกาะเกาะดีกว่า damage ก็คือก็ตีก็คือตีแรงขึ้นแต่ว่าเกาะมัน protect ได้ดีกว่า
เอาไม่เอาอ่ะเขาจะเอาดาบอ่ะ
งั้นเอาดาบไปละเออก็เอาดาบไปดิเว้น
เอามันแปด diamond มันเพิ่มขึ้นโอ้โหไม่รู้
ใช่ไง
รอตั้งนานเถอะเหรอไปไหมไปไหมไปยัง
ไปเลยไปเลยไปเลยตามมา
เดี๋ยว ขอแลกเป็นชุดเกราะก่อนเออเอาชุดเกราะหรือดาบดีวะเอาเอาดาบก่อนแล้วกันเกราะไว้ที่หลังเพราะเรามีเกราะโซ่แล้วนะครับ
เอ้า ไอ้เหี้ยทองไอ้ไอ้ระเบิดเป็นแปดเหมือนกันทองแปดแม่งเลย
เอ้ยมันมาเหรอเอ้ยมีคนมามีคนมา
มันคนมาที่
จ้าโอเคมันตกไปแล้ว
ได้ซื่อ
ไอ้สีเขียวมันเป็นอะไรกับเราเนี่ยฮะ
มีมา target มึงไงเวน
<laughs> มาได้เวลาบุกเลยครับผม บอยกูกำลังไปสีเขียวแต่กูไม่มีเดี๋ยวกูไปแลกขวานกับกรรไกรก่อน
อย่า อย่ารีบดิวะนายรีบหรอ
บอยมันกำลังมา มันมาสีเราอีกแล้วบอยช่วยก่อนช่วยก่อน
มาแล้วมาแล้วเอาดิดิ
โอเคมันตายมันตาย
ตายตายตายหนึ่ง
มันอีกคนนึงมันอุ้ยอุ้ยสีแดงมาสีแดงมาอุ้ยตียังไกลเลย
เฮ้ยสีแดง
อ๋อสีเตียงเราแตกอ้าโอ้โห
ไอ้เหี้ย สีกูบอกแล้วอย่าเปิดไวทีเป็นไงล่ะมึง
<laughs> สีแดงมันมาอีกแล้วว่ะมันมาอีกแล้ว
เห็นป่ะแม่งมัน target ไอ้เหี้ย
เออ target จริงเดี๋ยวตาหน้าเราจะลองเอา YouTube ออกนะครับว่าเราจะโดน target หรือเปล่านะครับแต่ว่าสองสีแม่งบุกกันเลยนะฮะ อะไรฮะเอาเหรอเอาเหรออ่าเอาเหรอว้าย
มันลุมกู
ว้ายช่วยเหลือโอเคนะผมว่าเราต้องไปตายไปเล่นใหม่แล้วนะครับผมทุกคนเราไปตายกันดีกว่าอ่า ยังไงผมว่าผมตาย โอเคมันตาย
อืม
ป้าบวางทีที
วางทำไม
ว้า โอเคนะครับมาอีกเกมหนึ่งนะครับเดี๋ยวเกมนี้นะครับเราจะลองเล่นแบบสามคนดูนะครับว่ามันจะต่างจากสี่คนยังไงนะครับเกมมาครับสามคน โอ้ด่านก็ไม่ค่อยใหญ่มากนะก็โอเคอยู่เลยมาจังหวะนี้เหมือนเดิมนะฮะเราก็รอเอาของเหมือนเดิม เนี่ยนี่คนนี้ชอบทิ้งทองตลอดเจ้านี้เป็นแล้วไม่อยากได้ทองทองไปทำอะไรให้
ประเด็นคือกูจะต่อไงกูไม่รู้ว่ากูจะตกไหมกูเลยโยนทิ้งไว้
อ๋อ โอเคฮะ
สีน้ำมันสีน้ำมันบุกที
ปิดอยู่ปิดอยู่อเล็กซ์
ไม่ไม่มันไม่ได้บุกเว้ยแค่มันต่อมาฝั่งเดียวกูกูแค่จะเอาทีมันก่อน
โอเคอเล็กเราปิดให้แล้วนะอเล็กฐานเรากันสุดยอด
ทีมากู
โอเคกำลังไป สีน้ำเงินยังไม่กันเตียงไปได้ไปได้
ไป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 
ไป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 มันกำลังต่อมาเหมือนกันมาแล้วมาแล้วกูดาบหินมันดาบหินกูก็ดาบหินมันดาบเหล็กมันดาบไม้มันดาบหิน
เฮ้ย
เตียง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 จ้า
กูได้สีน้ำเงิน ไป
เรียบร้อยจ้า โอ้โอ้โอ้โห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 สุดยอดไปเลยเว้ยแกโอ้โหเรียบร้อย
สวยจี
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเฮ้ยยังไม่มีคนมาสีเรา
กูบอกแล้ว แค่เราแค่เราสองคนก็เก็บทั้งทีมอ่ะอืม
เฮ้ย เฮ้ยโหดจังเลยอะเฮ้ย
เฮ้ยมึงเก็บสองกูเก็บหนึ่งไม่คุ้มเลยวะไม่เฟี้ยวเลยมึงเท่คนเดียวฆ่าตัวตายเลย
โอเคเราแลกชุดก่อเหล็กแล้วก็ดาบเหล็กนะครับครบเซต
มึงมึงเก็บไม่หรอกเก็บเพชรมาให้กูหนึ่งนะ
ไป ได้เลยได้เลยเว้ยแก
สัตว์
อุ้ย
เฮ้ยเพื่อนเรามันเพื่อนเรามันสายกันไว้อะมันมันแลกที่ขุดเพชรเลยอะ
ดีมากดีมากชอบชอบ
ชอบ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 
โอเคตอนนี้
เดี๋ยวนะทีมึงแลกมึงมึงเอาเพชรมามันใช้เพชรแปดอันนะมันเดิม
ฮะ กูมีหนึ่งอันอะ
กูมีสาม
บอยบอยสีสีเขียวมาเอ้ยสีเหลืองสีเหลืองทางขวามันกำลังต่อไปเอา diamond
ได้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 
ไม่บอกเฉยว่าไปเอา diamond มาบอกเลยว่าตอนนี้ผมพร้อมมาก
พร้อมปะทะเหรอครับ
ใช่
เอ้า
เอ้า
ใช่มันเถอะ
เอ้า
เออนั่นแหละถูกแล้ว
เอ้า ใช่เหรอ
เออถูกแล้ว
อ๋ออย่างนี้ถูกเหรอ
อืม
อ๋อโอเคโอเคไหนมึงบอกเพื่อนการเตรียมมึงดูมันทำอะไรเนี่ยมันขุดบางไงเนี่ย
นายเป็น เฮียตายเว้ยมันจงใจเว้ยมันเป็นการขุด
น่าจะปิดตอนไหนเนี่ย
มันเป็นการขุดแบบคนฉลาดเขาทำกันด้วยที
อ๋อนี่ไงมันแลกไม้ออกมันค่อยๆปิดโอเคคือแบบเขาค่อยๆทีละ layer
เออมึงว่าเพื่อนโง่ได้ไงวะเออมึงว่าเพื่อนโง่ได้ไงวะ
มึงก็แหละ คือแบบตอนนี้พอมากเลยครับพร้อมลุยแล้วครับบอยพร้อมยังครับ เดี๋ยวผม
มึงลองตีดิไวขึ้นมา
อะ เออมีขุดเร็วโอเค
กูเป็นคนอัพให้ขอบคุณกูดิ
ไม่ขอบคุณ เราไปเราไปตังเพชรบอยดูให้หน่อยนะข้างหลังกูมีคนไหม
ที่ข้างหลัง
หลอกลวง
ไปเอามันเอาเอ้ยที่ที่กูเราชนะได้ไปตอนนี้กูเราชนะได้ง่ายมากเลย
มามันมาจริงเหรอ
ไม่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 ไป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 มันไม่ไม่ไม่กูดูอยู่ดูอยู่
อันนี้มึงดูปะเนี่ย
ดูอยู่ไอ้คนอยู่ข้างหน้ามึงเนี่ยดูดูดูไปไปไปมันมันอยู่ไอ้คนนึงมาอยู่ตรงสีเหลืองคนมันไม่ได้การเสียงมันไม่ได้การเตียงหนักมากทีไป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 
ใช่เหรอใช่เหรอ ใช่เหรอ
พอแล้วพอแล้ว
ว้าย
เอามันกันเนอะ
โอ้ โหโอ้ ใจเย็นนะใจเย็นนะ อ้าย
ทีทีต่อสูงต่อสูง
เดี๋ยวเดี๋ยว ใครตกไปเมื่อกี้
ไม่ใช่เรา
กำลังอุ้ยโอ้โหเดือดมากครับ
รอรอให้มันเผารอรอรอให้ไหม้รอให้ไหม้รอให้ไหม้
ขอบคุณสีเขียวมากนะทุกคนต้องขอบคุณสีเขียวนะสีเขียว
รอไหม้รอไหม้
เอ็ม วีพี
สีเขียว
พี พี
สีเขียวอะไรนี่กูเป็นคนป่าไอเวน
เอาเหรอ
เอาคนเอาทีละตัวนะทีอ่าตัวไหนก่อนเอาตัวดำเลยก่อนไหม
แล้วจะมาจากข้างบนสุด
ไอตัวที่อันนี้ก่อน ตายหนึ่งตกตก
โอเค
ทีมึงช่วยกูกูตาย
ช่วยแล้วช่วยแล้วโอ้โหช่วยไม่ทัน มันตายบอย
จี ขุดเลยเพื่อนฝากด้วยทีเดียว
ยายโดนลุมไม่ได้ครับผมโอ้โหเรียบร้อยเราตาย เราเราต้องบุกหลายๆรอบใช่ไหมให้มันรำคาญแล้วก็ด่าเรา
ยังไง ยังไงใช่มันมันก็มันมันมันมีธนูที
ใช่เหรอ
เออ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ใช่
โอ้โหไอ้นี่ลงไปบอกคนอื่นอีกแล้ว โอ้ยกูจะโดนทีมทีนี่แหละ กูขุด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 
คุณอยู่ไปคุณไปคุณไป
ได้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 สวยเอ้ยมันตีมันตีไม่เป็นไรฮะเราได้เตียงมันก็พอใจแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้เตียงแล้วได้เตียงแล้ว
กูได้หมดได้หมดได้หมด
โอเคโอเค
ได้หมดได้หมดสีเหลืองตลานหมดเลยเหลือสิ
หมดไหม เรียบร้อยเหลือสีเขียว
ใช่
สีเขียวกำลังต่อไปทางสีน้ำเงินอุ้ยอเล็กมันวางน้ำบอยอเล็กมันวางน้ำ
อยากเอาดาบไปเกาะ อ่ะก็ดาบแล้วนะ
ฮะ
เอาดาบไปแล้ว
โอเค แต่อเล็กมันวางน้ำให้แบบระเบิดมันไอ้นั่นน่ะโอ้โหสุดจริงคนนี้บอยกูมีเพชรแปดอันอัพอะไรดี
อัพสิ่งที่เรียกว่า
ว่า
อะไรก็ได้
เหรอ ใช่เหรอ
อืม อืม
อัพอะไรดีทุกคนทุกคนว่าไง เอ่อไหนดู
อืมทุกคนว่างั้นแหละ
ทุกคนบอกว่าอัพชุดเกราะชุดเกราะเหรอชุดเกราะเหรอทุกคน
อืมก็ก็กลัวด่าไปแล้วอ้า
ว้า ยอ้าย
ทำไมวะไหนบอกกันดีวะ
ก็ผมไม่ดูอ่ะมันมา โอ้โหชุดเกราะ
ที
diamond เนี่ยบอย
มันมากี่คนไปมันไปกี่คนมันไปกี่คน
อันไปสองมันตกหนึ่งตอนนี้เหลืออีกคนหนึ่งในฐานเราอเล็กจบแล้วนายมันมาเงียบว่ะ
ทีมึงเชื่อบอกกูสามารถเก็บสามได้
สีน้ำเงินมันตกไปแล้วเอ้ยสีเขียว ไม่อเล็ก
ทีดูมาหน่อยทีหน่อยทีหน่อยดูหน่อย
อเล็กนายห้ามตายนะอเล็กโอเคมันตายมันตายโอ้ย เดือดเดือดเดือดบอยไม่นะอเล็กเรา disconnect แล้ว <laughs> โอ้โห
ทีได้ได้ได้
โอเคขอบคุณมากกลับมาก่อนได้ไหม
อีกตัวหนึง
บอยอยู่ไหน
ทีมันทีมันเหลือหนึ่งทีมันเหลือหนึ่ง ใจเย็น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 
ไอ้เลขผิดโอเคได้ดาบเหล็กแล้ว
ทีทีใจเย็นใจเย็น
แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวกูหามาก่อนกูเห็นแล้วกูเห็นมาแล้วกูเห็นมาแล้วกูจะบุกเอ้ยมันตกมันตกเย้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอ้า
มันเดินตกมันเดินตกโอ้ย ชนะว่ะ
ก็บุกเดี่ยวอะครับบุกเดี่ยวเก็บสามอะครับ
เรื่องนี้สอนให้ดูว่าการดีแค่ไหนมันมาเงียบแล้วก็แพ้นะครับ
<laughs> เรื่องที่สองได้รู้เฮียแล้ววะเนี่ย
โอ้โหบอยนี่แบบไปเยี่ยมมากเลยครับมึงไปบุกมันได้ไงวะฮัลโหล
เปล่าหรอกไอ้เฮียอีกตัวหนึ่งมันยืน เอ เอฟ เค แล้วอยู่ๆมันก็วางมาข้างหลังกู
อ๋อ
แล้วกูก็ปาระเบิดไปแล้ว
อ๋อโอเคเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะก็จบไปแล้วนะครับผมบอกเลยว่าบอยก็แบกนะอื้อหือผมคิดว่าถ้าบอยอัดคลิปเนี่ยทุกคนก็อาจจะอยากดูบอยนะแบบไม่ต้องมาดูผมอยู่ฐาน <laughs> แล้วก็ตายตาย เศร้าเนี่ย
มึงจะเห็นช็อตที่กูต่อเกือบตกแล้วจะด่ากูโง่ทุกคนอย่าดูเลย
<laughs> โอเคครับก็วันนี้บอยก็เป็น เอ็ม วี พี จริงๆนะทำให้เราชนะได้นะครับผมสุดยอดไปเลย โอเคครับไปเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายหน่อย